อันนี้ต้นตูนเจ้า คล้ายๆต้นเผือกหรือต้นบอนเนาะ อันนี้ก้อมก่อเจ้า เก็บยอดก้อมก่อก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนลเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำแกงตูนใส่ปลาดุกเจ้า หรือแกงปลาดุกใส่ตูนเนาะ เนี่ยเจ้า ตูนงามๆนะเจ้า ป้าได้ไปตัดหลังบ้านเนาะ อันนี้ตูนเจ้า บ่ใจ้ปี้ตูนบอดี้สแลมเน้อ <laughs> ก็แกงใส่เนี่ยเจ้า ก็ได้ผักเนี่ยเจ้า ผักแคบเนาะ ผักตำลึงมาสองสามยอดเนาะ ก็ใส่ใบก้อมก่อส้มตวยนะเจ้า แล้วก็มีส้มมะกรูดเนาะ ส้มมะกรูด แล้วก็ใส่มะเขือส้มตวยนะเจ้า แล้วก็พริกแดงเนาะ ใส่เป๋นลูกโดดเจ้า ปลาดุกนี่หั่นเป๋นชิ้นแล้ว ป้าได้ล้างน้ำเกลือเนาะ <coughs> ขอโทษเจ้า ล้างน้ำเกลือ เอาแป้งมาคลุก แล้วก็ล้างทำความสะอาด เอาเมือกมันมันออกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮามาดูเครื่องพริกแกงกั๋นก่อนนะเจ้า แกงทางภาคเหนือนะเจ้า ก็มีจะไคร้ซอยนะเจ้า หอมแดง กระเทียม เกลือ พริกสดเนาะเจ้า อ๋อ แล้วมีอันนี้ตวยนะเจ้า ขมิ้นเนาะ ใส่ขมิ้นตวย ใส่ปลาร้าสับ แล้วก็กะปิ มีมะขามเปียกตวยนะเจ้า ใส่ทั้งมะขามเปียกแล้วก็ส้มมะกรูดเนาะ เดี๋ยวเฮาไปโขลกพริกกั๋นก่อนเนาะเจ้า แกงป๋าทางภาคเหนือนะเจ้า เปิ้นจะใส่ขมิ้นตวยเนาะ เพื่อจะได้แก้คาว แล้วก็น้ำแกงสีเหลืองงามนะเจ้า ใส่ปลาร้าสับละเอียดเลยเนาะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยกะปิเนาะ แต่ละบ้านแต่ละพื้นที่นะเจ้า ทำกับข้าวบ่เหมือนกั๋นเนาะ ปรุงก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แตกต่างกั๋นไปนะเจ้า บ่มีสูตรต๋ายตั๋วเนาะ ทีนี้ป้าก็จะเอาเนี่ยเจ้า มะเขือส้มใส่ไปเลยนะเจ้า โขลกกับพริกนี่เลยเนาะ เจ้า เสร็จแล้วเนาะ พักไว้ตรงนี้ก่อนเจ้า เดี๋ยวป้าเอาตูนนี่ไปล้างแล้วก็แกะเปลือกนะเจ้า ปอกเปลือกมันออกก่อนนะเจ้า ปอกเอาตรงข้างมันออกนะเจ้า แล้วก็หั่นนะเจ้า เพื่อนๆ หั่นต๋ามชอบได้เลยเจ้า ป้าจะหั่นแบบนี้เนาะ ตั้งหม้อต้มน้ำเดือดนะเจ้า เหมือนกับป้านอมว่านะเจ้า กับข้าว ก๋านทำกับข้าววิธีทำบ่เหมือนกั๋นเนาะ แล้วแต่ใผจะเอาอะหยังใส่ลงไปก่อนนะเจ้า แต่วันนี้ป้านอมเอาตูนเจ้าลงไปก่อนเนาะ ไปต้มก่อนเจ้า ตามด้วยพริกแกงเลยเนาะเจ้า ใส่ลงไปเลย ตักน้ำมาล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไป แล้วก็ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย มะขามเปียกเจ้า ใส่ไปเลย ตามด้วยปลาดุกเลยเจ้า บ่คนจะเนาะเจ้า แล้วเอาผักแขบลงไปเลยนะเจ้า หรือยอดตำลึงนะเจ้า ได้น้อยเดียววันนี้เนาะ สามสี่ยอด คนเลยนะเจ้า ใส่ลูกโดดไปเลยนะเจ้า แดงเนาะ แล้วใส่ส้มมะกรูดเจ้า เอาเม็ดออกแล้วเนาะ ชิมก่อนนะเจ้า อร่อยเจ้า ลำลำนะเจ้า กับข้าวบ้านๆ แก๋งแบบทางภาคเหนือเนาะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า ป๋าสุก ตูนสุกแล้วเนาะ เอาใบก้อมก้อส้มเจ้าลงไปเลย สุกแล้วนะเจ้า ปิดไฟ เฮาไปตักใส่ถ้วยกั๋นเลยเจ้า แก๋งเสร็จก็ฝนตกมาทันทีเลยนะเจ้า อากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะ ก็ขอขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชมเนาะ แก๋งปลาดุกใส่ตูน หรือแก๋งตูนใส่ปลาดุกนะเจ้า เพื่อนๆ ตี้เข้ามาใหม่นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า